บ่ว่าสิฝนตก แดดออก หิมะตก เด็กนักเรียนญี่ปุ่นก็ย่างไปโรงเรียนทุกมื้อจ้า ประมาณ 7 โมงครึ่งของทุกมื้อก็จะเห็นภาพที่เด็กๆ เดินผ่านหน้าบ้านไปโรงเรียน เขาก็จะเดินกันไปเป็นกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีรุ่นพี่ประจำกลุ่ม รุ่นพี่นั่นก็คือรุ่นพี่ ป.6 จะเดินนำหน้าแถว แล้วก็ประกบท้ายแถว ทำหน้าที่คอยดูแลน้องๆ ตลอดเส้นทางที่พากันย่างจากบ้านจนไปฮอดโรงเรียน นี่ก็เป็นนักเรียนระดับชั้นประถม บ่ว่าสิอยู่บ้านใกล้บ้านไกลจะต้องย่างไปโรงเรียนจ้า ชุดยูนิฟอร์มนักเรียนก็ต้องเป๊ะ และที่สำคัญนักเรียนทุกคนจะต้องมีหมวกจ้า เพื่อเป็นจุดเด่นในการสังเกตเห็นได้ง่าย สามารถมองเห็นและสังเกตได้ง่ายในทุกสถานการณ์ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ นั่นเองจ้า มาฮอดสี่แยกไฟแดง ก็จะมีผู้ปกครองคอยประจำจุดอันตราย คอยโบกรถให้เด็กๆ ผู้ปกครองก็จะผลัดเปลี่ยนเวรกันมา คอยดูแลเด็กๆ ประจำจุดอันตรายต่างๆ ระหว่างทางไปโรงเรียนจ้า สังเกตนักเรียนที่สะพายกระเป๋าสีเหลืองแจ่มๆ นั่นให้ดี เขาคือเด็กนักเรียนชั้น ป.1 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนได้ฮู้ว่า เขาคือรุ่นน้องที่เล็กที่สุด ที่ทุกคนจะต้องซอยกันดูแลเป็นอย่างดีจ้า ตอนเช้าก็จะย่างไปโรงเรียนเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนตอนแลงหลังจากเลิกเรียนก็จะพากันย่างกลับมาเป็นกลุ่มแบบสบายๆ เล่นกันไปนำ แวะพักกลางทางไปนำ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของนักเรียนญี่ปุ่นเวลาไปโรงเรียน บ่ว่าสิอยู่บ้านใกล้บ้านไกลปานใดก็ต้องย่างไปโรงเรียนจ้า